ดีค่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นปรับหน้านานะคะ ของเถ้าแก่นะคะ มื้อนั้นปรับบ่แล้วนะคะ มื้อนี้ก็เอารถ สี่ศูนย์ นะคะ มาปรับนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ วันนี้นะคะก็มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ใช้งานจริงนะคะ ลูกค้านะใช้งานจริงนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้านะ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ยางหน้านะคะ ยางหน้าอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเงินสดและออกผ่านธกสนะคะ ลูกค้านะ ร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ผู้ใดนะคะสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะก็ติดต่อสอบถามมาที่เซลล์แบงค์เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะอ่ะไปเบิ่งการทำงานนะคะ อ่า เครื่องเกียร์ดีนะคะ เพิ่นดันให้เบิ่งของจริงเลยค่ะ การใช้งานจริงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี หกสอง นะคะ ลูกค้านะ เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ อ่าโอเคแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ ทางร้านจำหน่ายเฉพาะเงินสดนะคะ เน้นย้ำอีกทีจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสสนใจติดต่อสอบถามที่เซลล์แบงค์ได้นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ